สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็เอาบรรยากาศ ของที่ขายอยู่ในแก่งคุดคู้นะคะมาฝากค่ะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ได้เดินลงไปเก็บ วิวเก็บบรรยากาศแก่งคุดคู้สวยๆมาฝากนะคะ เพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดค่ะ ทานข้าวเสร็จก็ เตรียมตัวกลับเลยค่ะ ก็มาเดินซื้อของฝากนะคะ พาทุกคนเดินชมบรรยากาศของที่มีขาย ในแก่งคุดคู้กันค่ะ ก็จะมีร้านที่เปิดแล้วก็ ปิดบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ ทั่วๆไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องจักสานค่ะ ก็สวยงามค่ะ มีหลายแบบ กระติบข้าวลวดลายต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ ก็มีสลับกันไปนะคะกับ เสื้อผ้าค่ะ นี่มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เราก็เดินดูสินค้าแล้วก็หาซื้อของฝาก เพราะว่าถ้าเดินลงไปในแก่งแล้วมันร้อนค่ะ มันไม่มีร่มอย่างนี้ แต่ถ้าเดิน ดูสินค้าก็จะมีร่มแบบนี้ ก็จะโอเคกว่านะคะ เราก็เดิน เรื่อยๆค่ะ เดินชม สินค้าต่างๆ แล้วก็ เดินดูของฝากด้วยค่ะ ก็ดู พวก เสื้อผ้าไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูของกินกันค่ะว่ามีอะไร น่าทานบ้างนะคะ ของแก่งคุดคู้ค่ะ ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะที่เดินที่เที่ยวค่ะ เราเป็นคนที่ชอบ เดินช็อปอย่างนี้มากกว่า ที่จะเดินไปดูวิวนะคะ เพราะว่าวิวมันร้อน ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเราไปกลับเวลาเราก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัดค่ะ นี่ลวดลายเป็นแบบใช้ผ้าขาวม้านะคะ มาตัดนี่ของกินก็จะมี มะขามหวาน มะขามหวานคุก มะปราง นี่ค่ะ มะพร้าวแก้วถูกมากเลยนะคะ ส่วนมากเลยที่เป็นของกินจะเป็นพวก มะพร้าวแก้วค่ะ เยอะมากเลย แล้วแต่เกรดค่ะ เกรดดีหน่อยก็แพงหน่อย ถ้าเกรดไม่ดีก็5ถุง100ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เดินดูของฝากกันค่ะ ส่วนนี้จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็คือทานข้าวไปด้วย แล้วก็จะชมบรรยากาศของแก่งคุดคู้ไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยาวไปจนสุด เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็พาเดินดูรอบๆนะคะ คลิปนี้ก็ ขอลาทุกคนก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ